สวัสดีค่ะ วันนี้ณัฐชาฟู้ดบ้านๆเรามาทอดหมูในน้ำกันนะคะ ขอโทษทีนะคะ วันนี้เสียงฝนตกใส่สังกะสีบ้านเป็นหมูสังกะสีอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าทอดหมูในน้ำเป็นแบบไหนกัน เราจะใช้น้ำมันแค่นิดหน่อยเองนะคะ ใช้แค่พอไม่ให้มันติดกระทะแค่นั้นค่ะ นี่ค่ะแค่ประมาณนี้พอ และหมูนี่ค่ะ ใช้เป็นหมูส่วนไหนของหมูก็ได้แล้วแต่เราชอบนะคะ เพราะนี่ไม่จำกัดจะเอาส่วนไหนก็ได้ค่ะ ใส่ซอสฝาเขียวลงไปค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว เกลือค่ะ ใส่ชูรสไปนิดนึง อย่าเพิ่งใส่น้ำตาลนะคะ อย่าเพิ่งใส่น้ำตาลลงไปนะคะ นี่ค่ะเขาจะรวนประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ เราจะเคี่ยวหมูในน้ำแบบนี้ ไปสักระยะหนึ่งนะคะ พอให้น้ำมันแห้งเหลือน้อยเต็มทีแล้วถึงจะใส่น้ำตาลค่ะ เอาละค่ะ เรามาใส่น้ำตาลกันนะคะ กะว่าให้เหลือน้ำพอไม่ต้องเยอะมากเลยนะคะเหลือสักครึ่งนึงอะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ ใครชอบหวานก็ใส่หวานเยอะๆนะคะ ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่มาก อาหารทุกสูตรแล้วแต่เราชอบค่ะ เราไม่จำเป็นต้องว่าใส่ตามคนทำทุกอย่าง เราชอบแบบไหนเราก็ใส่ไป ลิ้นคนเรารับรสชาติไม่เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ น้ำเริ่มแห้งแล้ว พอน้ำเริ่มแห้งเราก็เบาแก๊สหน่อยนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลที่เราใส่ลงไปมันจะทำให้เค็มตัวมาก น้ำไม่ต้องใส่เยอะเหมือนคนทำก็ได้นะคะ เพราะว่าที่บ้านมีผู้สูงอายุค่ะ น้ำจะต้องใส่น้ำเยอะหน่อยเพื่อหมูจะได้เปื่อยๆค่ะ ถ้าเอาไปลองทำดูก็ไม่ต้องใส่น้ำเยอะมากก็ได้ใส่แค่พอท่วมหมูนิดๆพอจะได้แห้งเร็วๆเนี่ยค่ะ น้ำมันที่เราใส่ครั้งแรกกับน้ำมันหมูเนี่ยค่ะ มันจะออก แล้วก็เอามาคั่วอย่างเงี้ย เสียงฝนดังมากเลยค่ะ นี่ค่ะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะกระทะจะไหม้หน่อยนะคะเพราะว่า ใส่น้ำตาลลงไป ทำกินกับข้าวต้มก็ได้นะคะเนี่ยถ้าใส่กินกับข้าวต้มก็ใส่เกลือเยอะหน่อยให้มันออกเค็มๆนิดนึงหรือไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้ แต่ถ้าใส่นิดนึงมันก็จะเพิ่มรสชาติไปนะคะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยน้ำมันกับหมูก็จะออกมาเยอะเลยเนี่ย ถ้าชอบให้ไหม้กว่านี้หน่อยก็ ผัดไปเรื่อยๆนะคะแต่นี่พอแล้วค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักเลยนะคะ เพราะว่าน้ำที่เราต้มกับหมูไปเนี่ยมันจะไปซึมเข้าเนื้อหมูเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ลองทำกันดูนะคะ